โอ้ ไม่นึกเลยว่าจะได้กลับมาเล่นเกมเหลี่ยมๆนี่อีก สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ว่าแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรนอกจากการสร้างบ้านเนี่ย แต่เกมนี้ก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรเยอะกว่านี้นะ เอาเป็นว่าเราเดินเล่นชมนกชมวิวก่อนดีกว่า โอ้เกมนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ ตั้งแต่เวอร์ชันก่อนๆน่ะ ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเนี่ยเกมเนี้ย โอเคผมว่าเราไปปักหลักกันที่บนเขายอดนั้นดีกว่า โถทำเลน่าจะดีเลย โอ้ใกล้ถึงยอดเขาแล้วทุกคน โอ้ยนี่เป็นต้นซากุระหรือเปล่าเนี่ยโอ้ต้นสวยมากเลยนะแต่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะเป็นของใหม่เหรอ มันคือต้นเชอร์รี่ ต้นเชอร์รี่เหรอ โอ้โห แล้วออกแบบแบบต้นไม้แบบธีมญี่ปุ่นเลยนะ อ่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตปูพื้นที่ก่อนแล้วกันจะทำบ้านทำบ้านสวยๆเลยไม้อย่างเงี้ย โอ้ค่อนข้าง พอใจกับผลงานตัวเอง โอ้ไงขนาดไม่เล่น1ปีนะเนี่ย ไม่1ปี2ปี นี่เป็นสร้างบ้านยังสวยขนาดนี้ โอ้กูแม่งอัจฉริยะ โอ้แบบนี้ชิวๆเลย บ้านสวยขนาดนี้ นี่แหละคือการเริ่มต้นที่ดีฮะ ของการเล่น Minecraft เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย นิวเคลียร์เหรอ What เฮ้ย ใครมา วางนิวเคลียร์อะไรแถวนี้วะ โอ้โห โอ้ ไม่นึกเลยว่าการกลับมาเล่น Minecraft แม่งจะทักทายผมด้วยนิวเคลียร์ เฮ้ย
Supernova program initialized.
เฮ้ย ซูเปอร์โนวา อะไร เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหมือนเครื่องยิงอะไรวะน่ะ มันมีเชี่ยอะไรตั้ง ใต้บ้านผมด้วยเหรอวะ ต้องลงไปดูอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย จะยิงดวงอาทิตย์เหรอ โอ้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 โหเชี่ย โห เดี๋ยวนี้ Minecraft มันมีเครื่องอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอเนี่ย เอ้า เครื่องดับไปแล้ว แต่ดวงอาทิตย์จะไม่เป็นไรฮะ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน เฮ้ย แล้วข้างหลังเครื่องไม่มีคนขับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนั้นกล่องอันนี้หว่า เฮ้ย อยากไปเก็บอ่ะ ขอไปเก็บก่อนได้ไหม เออ เครื่องยิงนี่มันอลังการดีเว้ย ไม่รู้คืออะไร เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรวะ เฮ้ย ดวงอาทิตย์มัน เริ่มดับไปแล้วปะ โอ้ย ไอ้ปลาแฟด โอ้ไม่ เหี้ย เช็ดเข้ เออมันมาใกล้เรื่อยๆแล้วว่ะ ผมต้องวิ่งแล้วผมต้องวิ่งแล้ว เอ้ย อ่ะสวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้อากาศแจ่มใสอากาศแจ่มใสไม่มีฝนตกของในกล่องก็ครบ แหม่ แต่ผมว่าวันนี้ได้เวลาทำฟาร์มแล้ว หลังจากที่ต่อเติมบ้านเสร็จเดี๋ยวทำไมข้างบ้านมันมี creeper วะ มานี่มานี่มานี่ เย้เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันมี NPC ไอตัวนี้ด้วยวะเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ อ๋อมันคือ trader
Orbital laser program initialized.
ฮะ Official Laser คืออะไรอ่ะ คืออะไร เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยมันยิงมาจากไหนวะ เฮ้ยบ้านกูบ้านกู เอ้ย โหชิบหายแล้ว ผมไปแล้วครับบ้านกู โอ้ อุตส่าห์ทำมาดีๆ มีเลเซอร์มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห แล้วทำไมพี่โอ้โหทำไม NPC กูไม่ยืนบนนั้นได้วะคือมันไม่มี damage หรอ หรือยังไง มายืนได้อ่ะเออ เอ้า แล้วมันทะลุมาข้างบนได้ไงวะ เออ เออโอ้ โอ้เดินไปไหนไม่ได้แล้วตายทีโอ้ชิบหายแล้วจะทำไงทีเนี้ย โน โอเค เฮ้ยงั้นผมต้อง resave รอบหนึ่งนะเมื่อกี้คือเดินไปไหนไม่ได้เลยโอ้โหของยังอยู่ครบเลยเว้ยเอาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ทุกคนเฮ้ยผมว่าได้เวลาปลูกฟาร์มแล้ววะ เฮ้ยแต่ผมลืม craft bucket ว่ะ craft bucket ก่อน แล้วก็ตักน้ำ อ่ะเรียบร้อย การเอาชีวิตรอดในเกมนี้มันดูยากๆนะ โอเคเรียบร้อย
Planet program
อะไรอีกอะ
initialized.
Planet What เฮ้ย เฮ้ยมีดาว ตกลงมาเหรอ เออ เออเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ชิบหายแล้ว ไม่ใช่อุกกาบาตฮะแต่เป็น ดาวแล้วมีดาวตกมาฮะ ไอชิบ้าน ไปแล้ว หลบตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย โอ้ โอ้ฟาร์มเพิ่งทำไป โอ้โหไม่เอ้ย วิ่งไปเก็บของกันครับ ใช่ โอ้ โอ้ ทำไงดีวะเนี่ย ไอ้บังเกอร์ก็ไม่สร้างไม่อะไรเลย ทำไมอยู่ดีก็มีอุกกาบาตตกมาวะ โอ้ อุ้ย เจ้าของไปหมดเลยกูเกือบตาย ไม่ได้แล้ววะผมต้องหาที่แอบแล้ว ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เฮ้ยผมต้องวิ่งแล้ววะผมต้องวิ่งแล้ววะแต่ตรงนี้ได้ หลบได้ปะ โอ้โห เลือด แทบไม่พ้นวะ เฮ้ยตรงนั้นพังหมดเลยครับ เฮ้ย คือตกแล้วเหรอ เฮ้ย Holy shit เอ้ย มาใกล้เรื่อยๆแล้ววะ เฮ้ยเชี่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 ย โอ้โหสรุปคือ โลกที่ผมเล่นตะกี้พังไปแล้วฮะ ผมก็ต้องมาเล่นใหม่ แม่งเอ้ยอ่ะไม่เป็นไร move on ครับ move on สงสัยเราต้องทำบ้านใต้ดินแล้วอย่างแรกเลยก็ต้องตัดไม้ก่อนเลยแม่งตัดไม้หาอาหารวนลูปวัฏจักร Minecraft Basic บลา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  เออประมาณนี้ก็น่าจะพอมั้ง โอ้ยรอบๆโอ้ แม่งมีแต่ป่าโอเคสร้างบ้านในถ้ำนี่แหละหัวคืนสู่วันวาน ในอดีตเราเป็นยังไงในปัจจุบันเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมไอ้เหลี่ยมๆนี่มันคือชะตาที่ไม่อยากหลีกเลี่ยงฮะพอมาเจอเหตุการณ์อะไรที่ผ่านมาตะกี้ มันทำให้ผมรู้ว่าแม่งข้างบนนี่แม่งอันตรายชิบหาย เฮ้ยย่างหมูรอเลย หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติอีกแล้วนะ เฮ้ย อะไรอีกอะ black hole
Black hole probe.
เฮ้ยหลุมดำ ใหญ่ไปเปล่า โอ้ shit เฮ้ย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  ทำไงดีวะเนี่ย หยิบเสบียงก่อนแล้วกัน อุ้ยเตาเผาไปแล้วอุ้ย โอ้ชิบหายละ ใต้ดิน ไม่ได้ตอบโจทย์ว่ะ ให้มันเอาบล็อกดินผมไปด้วยโอ้ โอ้ตายแล้ว โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้ โอ้โห บล็อกถูกดูดเข้าไปหมดเลยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย อย่างนี้อะไรวะ อุ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเชี่ย เอ้ยกิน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 เอาเผื่อกินไก่อีก โอ้โหติด hunger แม่งเอ้ย ทำไงดีวะ ที่ผมโลกไปหมดแล้วว่ะตอนนี้ โอ้โห ทุกอย่างแม่งกำลัง โดนดูดเข้าไปอะ นี่ผมต้องหาอาหารเนาะ เจ้าแซลมอน ฟันหน่อยขอฟันหน่อย หาอาหารหาอาหาร เอ้ยเอ้ยมัน ATR แซลมอนผมไปแล้ว เอ้ย อย่า เอาปลากูไป โอ้โน แซลมอนกู โอ้ โอ้ไม่เป็นไรลาก่อนเจ้าแซลมอนผมต้องขึ้นฝั่งก่อนวะ แม่งผมรู้สึกว่าอยู่ในน้ำแม่งโดนดูดง่ายขึ้นเนี่ย เอ้ยขึ้น ขึ้นสิ ไปแล้วไปแล้วอุ้ย วิ่งวิ่งให้ไกลสุดเท่าที่ทำได้ครับตอนนี้ เอ้ย เดี๋ยวมันเหมือนมันดูดแรงขึ้นแล้ววะ ใช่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  ผมต้องทำไอ้ที่กั้น ก่อนแล้ว มันเริ่มดูดแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ววะ โอ้ย ต้องการละ โอเคโอเคเรียบร้อย ใช่ แบบนี้น่าโอเคขึ้นนะ ต้องขุดลงไปอ่ะต้องขุดลงไปต้องขุดลงไปตอนนี้ต้องขุดลงไป ต้องลงไปชั้นใต้ดิน ลงไป ลึกกว่านี้ no โอ้โห โอ้โหไม่ไหวว่ะ ผมไปแล้วไปแล้วจ้า ลาก่อนโลก โดนดูดทุกอย่าง อ๋อ สงสัยผม มาได้แค่นี้วะ